เพราะคำคมไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happiness Success พื้นที่ที่เราสำรวจภูมิปัญญาเพื่อความสุขและความสำเร็จของชีวิตค่ะ คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของคุณโจเอล ออสทีนนั่นคืออยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้ ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณโจเอล ออสทีนกันนะคะ โจเอล ออสทีนเป็นนักเขียนชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียง และเป็นศิษยาภิบาลที่โด่งดังอย่างมากค่ะ คำพูดของเขาเน้นในเรื่องของการเสริมพลังส่วนบุคคลและการเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ และสำหรับคำคมนี้อยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้ นั่นก็เพราะว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก หรือการที่จะต้องประสบความสำเร็จแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะคะ แต่สามารถพบได้ในช่วงเวลาปัจจุบันในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ เพราะว่าความสุขคือสภาวะของจิตใจ ซึ่งเป็นสภาวะภายในมากกว่าสิ่งที่ถูกกำหนดโดยปัจจัยภายนอกนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าสถานการณ์ภายนอกอย่างเช่น ความมั่งคั่งการประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ สามารถนำไปสู่ความสุขได้ แต่ความสุขที่ลึกซึ้งแท้จริงจะพบได้จากการตระหนักรู้ในตนเองและการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นแทนที่เราจะดิ้นรนหรือว่าโหยหาสถานการณ์ต่างๆ เราสามารถค้นพบความสุขได้ด้วยการเห็นคุณค่าและใช้เวลาจากสิ่งที่มีในช่วงเวลาปัจจุบันให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เราสามารถนำคำคมนี้มาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดยข้อแรกนะคะ ให้รู้สึกซาบซึ้งกับช่วงเวลาปัจจุบันค่ะ ดังนั้นก็แทนที่จะโหยหาอนาคตหรือว่าจมอยู่กับอดีตอยู่ตลอดเวลานะคะ ให้เราฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ค่ะ ใช้เวลาสังเกตและชื่นชมความงามที่อยู่รอบตัวเราค่ะ ใส่ใจกับความคิดและความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ทำกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีสติอย่างเช่น การทำสมาธิหรือว่าการหายใจลึกๆนะคะ ข้อที่สองค่ะ ให้เน้นไปที่สิ่งที่คุณมีมากกว่าสิ่งที่คุณขาด เราสามารถแสดงความขอบคุณต่อผู้คนต่อประสบการณ์และโอกาสต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องใหญ่ๆก็ตาม และข้อที่สามค่ะ นั่นคือยอมรับสถานการณ์ ให้รับรู้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยขึ้นและลงนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกช่วงเวลาจะสมบูรณ์แบบ และสำหรับชีวิตการทำงานนะคะ เราก็สามารถเอาคำพูดนี้มาใช้ได้โดยข้อแรกค่ะ มุ่งเน้นไปที่ด้านบวก คือแทนที่จะยึดติดกับสิ่งที่คุณไม่ชอบเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ ให้ มองไปที่ด้านต่างๆของงานที่เป็นประโยชน์ ซึ่งอาจจะรวมแง่มุมต่างๆค่ะ อย่างเช่น ความสัมพันธ์ที่มีกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่างานนี้ทำให้คุณได้พัฒนาทักษะในด้านใดบ้าง ข้อที่สองนะคะ ให้ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบค่ะ ให้เข้าใจว่าไม่มีงานหรือว่าสถานที่ทำงานที่ไหนที่มันจะสมบูรณ์แบบนะคะ มันก็จะมีความท้าทาย มีความไม่สมบูรณ์อยู่เสมอค่ะ ดังนั้นให้ใช้สิ่งที่คุณมีให้เกิดประโยชน์สูงสุดแทนที่จะโหยหาสิ่งที่ดีกว่าอยู่ตลอดเวลา และข้อที่สามนะคะ เปลี่ยนมุมมองค่ะ มองความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้ แทนที่จะมองว่ามันเป็นอุปสรรคต่อความสุขนะคะ ขอให้คำพูดของโจเอล ออสทีน เป็นแรงบันดาลใจให้คุณปลูกฝังความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ และเราขอฝากไว้ว่า ขอให้คุณสนุกกับการค้นหาความสุขในทุกที่ที่คุณอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ และพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ